哎，这2年快过去了，是不是？
มาให้ยายตั๊กแตนดิ
ไม่เห็น
จะให้ยายตั๊กแตนกี่บาทเอามาให้ดิ
กินตอนบ่ายๆนี้ว่าไม่คิดว่าจะ
จะให้กี่บาท
คิดว่าใครจะซื้อข้าวมาให้
มาให้ดูที่ให้กี่บาทโอ้ยอ้อมให้ยายตั๊กแตนกี่บาทให้2 บาทมันมีแบงค์ร้อยมันไม่ให้นะมันให้2 บาท
哎，你怎么可能点了做成木活，做成武器长？
ตายกู มันก็ให้หน่อยแท้ว่า ลูกฮานี่ จะเสียว่าเห็นอย่างหลายแทนในมือนะแล้วไฟเอากาแฟมาให้นะ เฮ้ยหนู
ก็พูดอะไรฟังรู้เรื่องเปล่า
กาแฟเอามาแต่ใสผู้ใดซื้อให้ เขาไม่ให้กินได้น่ะไปโรงเรียนน่ะเด็กน้อยยังเสียกินแล้วแขวรถแขวล้นหมดอังเสีย
不是你下一任要让李良成来做，找个瘸子来做啊，那没
เขาไม่ให้กินได้
อยู่ที่โรงเรียนเขาก็ให้กินขนม
你们脸上，
ก็นั่นละแล้วกาแฟเขาให้กินมาหัน
嗯，哦，
เออ เลยพอปากแล้วฮะนี่
มันฟังรู้เรื่องไหม
ฮะมันรู้เรื่องไหม
มันรู้เรื่องเปล่า
哦，那个
มันเลยพอปากทำฮะนี่นะมันว่าวอยู่ดีๆมันหยุดว่าวแล้ว
谁不安吗？个人啊？
เฮ้อหนู เอาไปทิ้ง เอาไปทิ้งไง
哦，那个人去哪里啊？
ฮะ
ไม่
เอาไปทิ้ง
ไม่
มันกินได้หวะชนะครูก็ไปกินแต่ว่าเบิ่งดู นี่เขาเอิ้นไว้อันนี้เขาเอิ้นไว้อย่างนี้ดิกาแฟอย่างนี้ ฮะ อีหยัง มันบ่ปากแล้ว <laughs> กาแฟหยัง
มันหูได้บ่ได้
那我们怎么可能不可
เมื่อกี้บอกไปทิ้งมันยังว่าไม่
能呢？
ทิ้งทิ้งที่
กาแฟหยังนี่
哦，那不可能的嘛！
เอาไปทิ้งเด้อ อาซันเดย์เอาไปทิ้งไป
哦，这李良成要开会的话，我都不想去
ทำไม
ไปทิ้ง
听了。
มันกินมาได้ยังเชี่ยเนี่ย กินนี่ยังไงล่ะ ซันเดย์เอาไปเอากาแฟไปทิ้งแล้ว
在小伟那里做个经理，怎么还这样去做？不可以的。
เนาะ ซันเดย์เอากาแฟไปทิ้งเด้อ มันกินมาได้ดอกเนี่ย ให้เบิ้งแขวดู
不是，即使小伟让他去做，也不可以
แขวกระลุดเพิ่นน่ะ
这样的。
ถ้าพูดแบบนี้ออกไปจากบ้านนี้เลย
นั่น พูดแบบนี้ออกจากบ้านนี้ไป
แม่โดนไล่แล้ว
พูดแบบนี้ เนี่ยร้านห้องไหายาย
อ๋อมันนี่ว่า ยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ๊ย
ขอโทษไหมนะขอโทษไหมนะขอโทษไหมขอโทษไหม
ไม่ ได้ว่าอะไรหนูเลย
ขอโทษหลานจ้ะ
ต้องไปเสียงดังใส่มันว่าวหยังก็ไม่รู้
อ๋อ
มันไม่ชอบเสียงดังมันไม่เคย
ฟังไม่รู้เรื่อง
ว่าเสียงดัง
อ๋อ
บ้านเขาไม่เคยมีเสียงดังที่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเงียบแล้วคุยกันก่อนว่าหนูที่หนูร้องไห้เพราะอะไรเดี๋ยวก่อนที่หนูร้องไห้เพราะอะไรเดี๋ยวก่อน
ไม่ได้ร้องไห้เขาร้องเพลง
บ้านเขาไม่เคยเสียงดังที่
อะไรนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคุยกับตั๊กแตนไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าพ่อ
ร้องไห้เพราะอะไร
บ้านเขาชอบว่าดีๆนิ่มๆ
หนูจะไปฟ้องยายใช่ไหมว่ามาบ้านนี้แล้วยายตั๊กแตนทำร้องไห้เหรอยายน้อยเหรอ ใช่ไหมอ๋ออย่าไปบอกยายน้อยนะ
กับข้าวมันเยอะโว้ยกับข้าว
เออเอาอย่างนั้นยายตั๊กแตนไม่เอาหรอกเอาพี่เอาไปด้านไหนกระเป๋าอยู่ไหนอ่ะเอาใส่กระเป๋าไหมเอาใส่ป่ะ เอาใส่ใช่ไหมเอาใส่กระเป๋านี่เหมือนเดิมเหรอ
โลกร้าน ดีๆแล้ว ยัง